ถ้าหากพูดถึงเยาวราชแล้ว สิ่งที่ทุกคนนึกถึงคงหนีไม่พ้นเรื่องของอาหารการกินแน่นอนค่ะ ซึ่งแต่ละร้านก็มีความเป็นมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของตนเอง วันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมมารู้จักร้านซาลาเปาสูตรแต้จิ๋วโบราณ ที่ยังคงมีวิธีการทำแบบดั้งเดิมไว้อยู่ และผ่านกาลเวลาระยะเวลาประมาณก็ หนึ่งร้อย ปีพอดีค่ะ นั่นก็คือซาลาเปากู่หลงเปาค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ส้มและรายการ Focus China นะคะ จะพาคุณผู้ชมลัดเลาะตรอกซอกซอย พาคุณผู้ชมไปตามหาร้านซาลาเปาที่เขาบอกกันว่าอร่อยมาก มีอายุเก่าแก่ถึงร้อยปีเลยค่ะ โดยกรรมวิธีในการทำเขาก็ยังทำแบบดั้งเดิมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดโดยคนรุ่นใหม่ซาลาเปาสูตรนี้คือซาลาเปาสูตรแต้จิ๋วโบราณ ว่าแต่ทำไมถึงอร่อยขนาดนี้ และทำไมแบรนด์นี้ถึงเป็นที่รู้จัก เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกับซาลาเปากู่หลงเปาทางด้านนี้เราถึงแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่ครัวการผลิตของซาลาเปากู่หลงเปาค่ะแล้วก็อยู่กับอากูแล้วนะคะอากูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อากูเซง
ครับผมครับ
นะคะอากูเซงค่ะข้างหลังคุณผู้ชมนี่คือการทำสดๆ
ครับ
เพื่อที่จะส่งไปยังร้านของคุณนัทซึ่งเป็นอีกหนึ่ง generation ถูกไหมคะ
ครับครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วคือเป็นเป็น gen เดียวกันหรือยังไงเอ่ยเห็น
อ๋อเขาเป็นหลานฮะ
ก็เป็นหลานอ๋อแต่อากูเป็น
เขาเป็นหลานครับ ครับ
gen ที่เท่าไหร่คะ
สี่ครับผม
เป็น gen สี่อืมคุณผู้ชมคะก่อนคุยกับอากูแบบเจาะลึกนะคะเรามาเจาะลึกการทำดีกว่าเพราะว่าตอนนี้กลิ่นแป้งแบบว่าหอมมากแป้งที่เราทำนี่คือเป็นการนวดเหรอคะแล้วเป็นการทำมือเหรอคะอากู
ครับผม ใช่ครับ คือเราใช้เราใช้มอเตอร์รุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าก็ใช้แบบนี้
อืม
ถ้านวดมือเนี่ยมันจะนานมาก
ค่ะ
แล้วก็ได้นิดเดียวเอง
อืม
กว่าจะมันจะเนียนตอนนี้มาเราเราสมัยก่อนเขาก็ปรับ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นก่อนผมเกิดเขาก็ปรับกันละ
อือหือ
เราแป้งเราจะใช้แป้งสองชนิด
แป้งอะไรคะ
แป้งนุ่มแล้วก็อีกแป้งชนิดหนึ่งก็เป็นแป้งเหนียว
อันนี้บอกสูตรได้นิดนึง
ก็เป็นพวก
ไม่หวงสูตร
ก็ไม่ครับ เป็นพวกเอ่อธรรมดาเนี่ยฮะ
<laughs>
แป้งหนึ่งก็คือแป้งทำซาลาเปาธรรมดา
ค่ะ อืม
แล้วก็แป้งขนมปัง
อ๋อ
ผสมกัน
ค่ะผสมกัน
มันก็จะนุ่มเหนียว แล้วเรามีอีกอย่างหนึ่งคือมันเทศ
ค่ะ
มันเทศนี่เป็นสมัยก่อนเขาจะผสม
อืม
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมของมันเทศด้วย
อ๋อ
ก็เป็นสามอย่างครับ
นี่ก็เลยเป็นสูตรที่ทำให้แป้งเหนียวนุ่ม
ครับแล้วมีกลิ่นหอม
แล้วก็อร่อยแล้วหอมด้วยนะคะ
ครับผมครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมปกติที่เราเห็นเนี่ยซาลาเปาปัจจุบันส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบไม่ไม่ค่อยได้ทำมือกันละ
ครับ
ถูกไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็ยังคงมีเอกลักษณ์ในการที่ว่าเรายังคงใช้มือในการทำในขั้นตอนไหนบ้างอะคะ
ครับ ครับ ก็ตั้งแต่พอนวดนวดแป้งเสร็จเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะแบ่งแป้งเอาแบ่งแป้งด้วยมือ
อืม อืม
แบ่งแป้งด้วยมือ
ที่เห็นส้มเห็นตอนเข้ามากำลังนวดอยู่เลยอะใช่ไหม
อ่าแบ่งให้มันค่ะ แบ่งเท่ากันหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะแผ่แป้ง
ค่ะเป็นแบบนี้
ครับแผ่แป้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ค่ะ
แบ่งหมู
อืม
แบ่งหมูเสร็จก็หยอดไข่เค็ม
ค่ะ
หยอดไข่เค็มเสร็จแล้วก็เราก็จีบมือ
เรามีไส้อะไรบ้างคะ
อ่ามันมีหมูสับโบราณนะครับนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่าถั่วงา
อ่า
แล้วก็มีไส้เผือกครับ
อือหือประมาณตอนนี้ประมาณกี่ไส้
ครับ สามไส้ครับ
สามไส้นะคะ
ครับ ครับ
เอาหมูนี่เอาหมูยังไงมา
หมูนี่เช้าเช้าก็หมูหมูสดที่ตลาดเลยครับ
เลือกหมูยังไง หมูต้องสดด้วยไหมคะ
ต้องสดครับ
ต้องสดเพื่อว่า
ครับตัวตลาด ตอนตอนตอนผสมเนี่ยต้องเอาเป็นหมูสด
ค่ะ อือหือ
แล้วเราถ้าเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ยเราต้องผสมเสร็จร้อน
อืม
มันถึงจะดีกว่า
เทคนิคเลย
ครับผม
นะคะ
ครับ
เวลาเราทำซาลาเปาเนี่ยเอาจริงส่วนตัวส้มก็ทานอย่างเดียวคุณผู้ชม
ครับ
เราต้องใช้กรรมวิธีในการทำเอาจบทุกอย่างแล้ว เราจะได้ซาลาเปามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระจาดใช่ไหมคะ
ครับครับกระด้งกระด้งครับ
ประมาณกระด้งกระด้งนะประมาณกี่นาทีเสร็จ
ครับ วันหนึ่งเนี่ยคือมันมีหลายหลายขั้นตอน
นะเราแบบว่า
ถ้าพักแป้งเนี่ย
อือหือ
พักแป้งเนี่ยก็ประมาณสองชั่วโมง
ฮะอย่างเงี้ยเหรอคะ
มาใช่ครับถ้าสำหรับทำไส้เค็มนะครับ
ค่ะ
ถ้าไส้หวานไม่ต้อง
ถ้าไส้หวานไม่ต้อง
เพราะถ้าพักนานมันจะเหี่ยว
อ๋อเราต้องแบ่งด้วย
ต้องแบ่งต้องมารุ่นไหนรุ่นไหนอย่างกลมและอย่างจีบ
ค่ะ เคยนับไหมวันหนึ่งได้ประมาณกี่ลูก เคยนับไหมคะ
ก็ สองพันไอ้พันหนึ่งได้
พันหนึ่ง
พันหนึ่งพันสอง
ทำกี่คน
อันนี้สองคนกับเขาเนี่ย
ส่วนใหญ่ลูกค้ามาซื้อที่นี่ไหมคะ หรือว่าไปที่ร้าน
อ๋อไปที่ร้านฮะ
ไปที่ร้านที่นี่คือที่ผลิตอย่างเดียว
ครับข้างในนี่มันลึก ครับมันลึก
แต่อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมที่ทำให้กู่หลงเปาเนี่ยมีความอร่อยคืออะไรรู้ไหม คือเตา
ครับ
เตานี้เราเราเป็นเตาอะไรคะ
ปัจจุบันเนี่ยมันต้องใช้สองแบบ
ค่ะ อือหือ
เพราะว่าพอหน้าฝนปุ๊บเนี่ย ฟืนมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันเปียก
อืม
มันไม่ได้ให้ความร้อน
ค่ะ
มันก็แล้วอีกอย่างหนึ่งมันหายากด้วยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ต้องปรับต้องปรับใช้แก๊สด้วยสองอย่าง
ค่ะ อืม
<laughs> อันไหนมี ฟืนเยอะเราก็ใช้ฟืน
อ่าฮะอ่าฮะก็จริงๆ
ครับ
ถ้าสมมติอ่ะพูดถึงฟืน ถ้าเราเป็นแบบเตาฟืนก็จะเป็นการทำแบบสมัยก่อน แต่ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็จะเป็นเตาแก๊ส
ใช่ครับ อ๋อ ครับผม
ซะส่วนใหญ่
ครับ
อากูคะไดีมาว่าแบรนด์นี้มีประมาณร้อยปีเลยอะ
คือแบรนด์ของคุณนัทเนี่ยทำประมาณสองปีกว่า
ค่ะ
แต่ที่ร้านเนี่ย
อืม
มันทำมาประมาณร้อยปี
อือฮึไส้ไหนขายดีที่สุด
คงเป็นไส้หมูนะครับ
ไส้หมูอร่อยเนาะอร่อยชอบ
ครับ
ได้ทานแล้วอ่ะคุณผู้ชม
ครับผม
ไส้หมูไข่ดีสุด
ครับผม
มีไข่ไข่เค็ม
ครับมีไข่เค็มครับ
นะคะ ขอราคานิดนึงก่อนที่เราจะไปช่วงหน้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ขายลูกใหญ่เนี่ยลูกหนึ่งยี่สิบสองบาท
ก็จะเป็นลูกใหญ่เลยไส้แน่น
ครับผม ครับ
นะคะ
แล้วก็ลูกเล็กนี่เขาขายเป็นเป็นแพ็ค
เป็นเซตไป
เป็นเซตเข้าไปครับสิบสองลูก
นะคะ อืม
แปดลูกสี่ลูกอะไรเงี้ยครับผมครับ
อ่าโอเคนะคุณผู้ชมนะก็เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับอากูกันต่อนะคะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยอากูเนี่ย
ครับ ครับผม
เออเริ่มต้นมาจากไหนยังไงนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยประวัติแบบเจาะลึกเลย
อ๋อครับ ได้ครับได้ครับ
ค่ะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อกับรายการ
ครับ
Focus China ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะพอได้ทราบถึงวิธีการทำบางส่วนแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าการทำอาหารเปรียบเป็นงานศิลป์กูหลงเปาคือความอร่อยที่มาจากความใส่ใจและศิลปะการทำอย่างพิถีพิถันที่เทคโนโลยีไม่สามารถทำได้ค่ะ คุณผู้ชมคะในเบรกที่สองกับรายการ Focus China นะคะยังคงอยู่กับอากูเซงค่ะซึ่งต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะว่าอากูบอกว่าตอนนี้รีบทำซาลาเปาเพื่อเอาไปส่งที่ร้านเดี๋ยวเราพูดไปด้วยทำไปด้วยอากูคะส้มอยากจะได้ความเป็นมาของซาลาเปา กูหลงเปาใช่ไหมร้อยปีค่ะขอถามความเป็นมานิดนึง
คือเริ่มแรกเนี่ยก็ ทวดเขามาจากเมืองจีน
อืม
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เริ่มทำซาลาเปากับ อ่าสมัยก่อนคนจีนทำขนมเปี๊ยะ
อืม
ก็อยู่ในซอยอันนี้ฮะตั้งนานตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ค่ะ อืม
ทำมา <laughs> จนถึง ปู่ผมแล้วก็คุณพ่อผม
ค่ะ
แล้วก็ มามาถึงรุ่นผมเนี่ยครับ ครับ
อืม ดั้งเดิมนี่เราตั้งอยู่ที่นี่เลยปะคะครัวในการทำโอ้นี่คือแสดงว่าที่นี่นี่คือตั้งแต่รุ่นคุณพ่อหรือแบบ
เริ่มเดิมตั้งอยู่นี่เลยครับผม รุ่นทวดเลยครับ
รุ่นคุณทวดเลยโอ
ครับผมเพราะตึกตึกเอ่อเนี่ยมันร้อยกว่าปีแล้วครับ
้ แบรนด์กูหลงเปาซาลาเปาอันนี้กับแบรนด์อื่นต่างกันยังไงคะ
อืมของเรามันจะ ผสมมันเทศนะครับ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้ผสมมันเทศน้อยมาก
ค่ะ
เพราะมันทำยากหน่อย
อืม
นะฮะมันจะได้แป้งที่มัน เหนียวนุ่มแล้วก็หอม
อืม
ครับแล้วก็ไส้เนี่ยเราต้องทำสดๆเอาหมูเกรดดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำสดครับ
วัตถุดิบต้องดี
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะอ่ะ นี่นะสดๆนะคุณผู้ชมเราทำไปคุยไปเลยแสดงว่าอากูกับคุณพี่คนทำกันสองคนอย่างนี้ตั้งแต่ที่บอกหกโมงใช่ไหม หกโมงจนถึงกี่โมงแบบเสร็จส่งเป็นพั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 นลูก
ครับ ก็ประมาณ สิบโมง
สิบโมงก็เสร็จแล้วเหรอ
สิบโมงกลางคืน
อ๋อ <laughs> สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครับผม
โอ้จริงเหรอคะแต่ทำกันสองคนนะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเขาประมาณเดี๋ยวนี้เขาอายุเยอะแล้วเขาทำเยอะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แต่เราต้อง
อืม
มานึ่งมาเรียงต่อ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เตรียมเตรียมของมาทำพรุ่งนี้
อืม ค่ะ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ซาลาเปากูหลงเปา อร่อย
ของต้องสดเนี่ยเราทำสดๆ
อืม อืม
แล้วก็ ต้องเก็บเก็บให้ดีเก็บให้ดีคือเราไม่ได้ทำสดแล้ว
อืม
ทิ้งไว้ข้างนอก
ค่ะ
ต้องแช่เย็นหรืออะไรเนี่ย
อืม
มันจะได้สดนาน
อ๋อ
ครับผม
คุณผู้ชมคงมีคำถามสมมุติซื้อไปเยอะเลยเราวันนี้เราทานไม่หมด
ครับ
เก็บได้กี่วันเก็บรักษายังไงให้ยังคงแป้งเหนียวนุ่มอร่อยอยู่ค่ะ
คืออย่าให้มันโดนลมนะฮะเราใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้หรือว่าใส่ถุง
อืม อืม
freeze ไว้
ค่ะ
เข้าห้องอ่าเข้า freeze เลยก็ได้
ค่ะ
เข้า freeze นี่เก็บได้เป็นเดือนเลย
เหรอ
ครับผมเอามาเหมือนเดิมเราคลายเย็นหน่อย
ค่ะ
แล้วก็นึ่ง
อืม
แต่ผมผมเน้นให้นึ่งนะฮะ
ค่ะ
ไม่เน้นให้เข้าไมโครเวฟเพราะว่า
ให้นึ่งนะ
ไมโครใช่เพราะว่าไมโครเวฟเนี่ยจะทำให้ ซาลาเปาหรือว่าแป้งพวกนี้แข็ง
อืมอืมก็จริงก็จริงต้องนึ่ง
ครับมันจะได้รสชาติเดิมของมัน
ค่ะ
ครับ
อากูคะสมัยก่อนอะเราขายยังไงอะ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคนมารับ
ค่ะ
เราเป็นร้านขายส่ง
ที่นี่เลย
ที่นี่ครับ
สมัยก่อนที่นี่คือร้านขายส่ง
ครับ สมัยก่อนคนจีนเขาจะหาบ
อืม มาหา
เขาจะหาบฮะเขาจะหาบเขาจะมี หาบเป็นไอไอเขาเรียกเป็นเป็นลังร้านลังไม้อะฮะเป็นลังไม้ข้างหลังก็ใส่ซาลาเปาข้างหน้าก็เป็น
อืม
เป็นตัวนึ่ง
โอ
ครับผม
้ คนสมัยก่อนเวลาเขามาซื้ออ่ะเขากินที่นี่เลยไหมหรือว่าเขาชิมกันแบบเอ้ยอร่อยชิมหน้าร้านเลยไหมคะ
ไม่ฮะส่วนมากไปขายเอาเขาจะส่งไปข้างนอก
อ๋อ
ไปขายกันข้างนอก
อืมอากูคะ
ไปท่าช้างไปท่าช้างท่าพระจันทร์อย่างเงี้ย
อืม เหรอ
ครับเขาจะมีเรือสมัยก่อนจะมีเรือไปขายครับผม
ค่ะ พอเราขายส่งเราทำการตลาดยังไงคะกูเอาแบบสมัยก่อนนะนะอาการขายอยู่แล้วเราขายแบบนี้แต่เรามีวิธีในการแบบว่าทำการตลาดยังไงให้แบบ โหยกูหลงเปานี่ก็รุ่นนี้คือรุ่นที่สี่อะค่ะเราทำการตลาดยังไง
ถ้าสมัยใหม่เนี่ยนัดเขาจะเป็นคนทำตลาด
ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนนี่ส่วนมากมันจะเป็นปากต่อปาก
ปากต่อปาก
ครับผม
ปากต่อปากแบบอร่อยนะ
ครับ
ต้องมาเลย
ครับผมครับผมร้าน
ต้องมาลองเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเราก็ส่งพวกร้านขนมเปี๊ยะมั่ง
อืม
ร้านอ่าเป็นพวกสันเจ้าอะไรมั่งครับ
อ๋อ
ส่วนมากทำเจเอ่อก็มีทำเจด้วยไงฮะ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
นะ คุณผู้ชมที่สงสัยอยู่ปั้นไปปั้นมาเราก็อยากเห็นและอยากรู้แล้ว <laughs> เวลาเราผสมอ่ะมันมีหมูแล้วมันมีอะไรอีกบ้างเราบอกนิดนึงได้ไหมคะ
ก็มี
เพราะนี่คือแบบว่าคุณผู้ชมนี่คือตัวที่อร่อยนี่คือตัวไส้เลยนะ มีน้ำตาล
น้ำตาล ซีอิ๊วเกลือพริกไทย
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็มีต้นหอมกระเทียม
อ๋อ
ครับ
นี่คือเขาเรียกว่าเป็นเป็น signature ของไส้หมูเลยอะถูกไหมคะที่ทำให้อร่อย
ครับ ครับครับ
อากูคะ แล้วหมั่นโถ ทำยังไงให้อร่อย
มันโถก็คือแป้งของ เปลือกซาลาเปาเนี่ยครับ
อืม
ก็แต่เราไม่ใส่ไส้แต่ก่อนเขาไม่นิยม
อืม
มันนิยมหลังๆ
แต่เดี๋ยวนะแต่ก่อนคนนิยมไส้ไหนบ้าง
แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นซาลาเปาเนี่ยซาลาเปาคือการห่อมันต้องมีไส้
สมัยก่อน ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่ามันโถเนี่ยส่วนมากมันติดหนังจีนมา
อืม
<laughs> มันมันจะติดหนังจีนมาสมัยก่อนคนจีนเขาจะถ้าลูกใหญ่เนี่ยไม่มีไส้เนี่ย
ค่ะ อืม
เขาจะเรียกเป็นกล้วย
อ๋อ
คนแต้จิ๋วนะครับอ่าเขาจะเรียกเป็นกล้วย
ค่ะ ค่ะ
หลังๆเนี่ยเขาติดมันโถเพราะมันมันไม่มีใน
อืม
<laughs> ในในของแต้จิ๋วก็ไม่มีครับ
อืม อากูคะส้มอยากจะได้คำนิยามของคำว่าถ้าเราเปรียบก็คืออันนี้คือพ่อค้าซาลาเปา ได้ไหมคะ อยากให้พูดถึงอาชีพของการค้าขายพ่อค้าซาลาเปาหน่อยค่ะ
ก็อาชีพนี้มัน ไม่มีเวลาว่างเยอะ
อืม
มันต้องทำตลอด
อืม
ต้องมีใจรักนะครับ
ต้องใจรัก
ใจใจรักครับ
เราใส่ใจ
ครับต้องใส่ใจ
อะไรลงไปบ้างที่ทำให้ซาลาเปาเราแบบโหวันนี้ดังนะคนรู้จักอ่ะ
เราต้องเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าฮะ
อืม
เราต้องใช้ของที่มันมันดี
ค่ะ
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
พยายามทำให้มันเหมือนกันทุกครั้ง
อืม
นะครับให้มัน ไม่ใช่ตรงนั้นแพงตรงนี้ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทำให้เหมือนกันหมดครับครับผม
ใช่ไหมคะ อากูภูมิใจไหมทุกวันนี้เรามีอาชีพพ่อค้าซาลาเปาที่แบบ เลี้ยงชีพได้ด้วยเราสืบทอดจากการเป็นคนจีนด้วยแหละ
คือคือ ภูมิใจครับเพราะว่า มันเลี้ยงครอบครัวนี่มาสี่ชั่วคนละ
โอ้
ก็เข้า อันที่ห้าละ
ค่ะ
เข้าเจนที่ห้าละ นี่หลานเหลนเขาก็เรียนจบไปอย่างเงี้ยมันก็มาจากดีหมด
อืม ด้วยอาชีพนี้
ครับผม
พ่อค้าซาลาเปา
ครับผม
ซาลาเปากู่หลงเปาด้วย
ครับผม
นะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาลาเปาเนี่ยตอนตอนแรกยังไม่มีแบรนด์นะแต่พอคุณนัทเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เลยมีแบรนด์ว่าเป็นกู่หลงเปาขึ้นมาเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันต่ออีกหนึ่ง
ครับ
generation เป็น generation ที่สี่นะคะกับแบรนด์ซาลาเปากู่หลงเปาว่าเขามีการทำการตลาดยังไงแล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการขายรูปแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการ Focus China ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่กับคุณนัทแล้วค่ะ คุณนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนัทเป็นทายาทรุ่นที่
สี่ครับ
รุ่นที่สี่แล้วอากูที่เราสัมภาษณ์เป็นเมื่อเบรกที่แล้วเป็นรุ่นที่เท่าไหร่อะคะ
ครับผม นับว่าเป็นแบบเป็นเป็นรุ่นเดียวกันครับผมก็คือช่วยช่วยกันทำแบรนด์นี้มากกว่าครับ
อืม นะคะเอาพูดถึงแบรนด์ก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นที่ผลิต
ครับ ใช่ครับ
ของซาลาเปากู่หลงเปาขอทราบชื่อแบรนด์ก่อนมาจากไหนนี่
คือกู่หลงเปาเป็นแบบภาษาจีนโบราณครับคือถ้าชื่อไทยเนี่ยคือเราเป็นซาลาเปาโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ยกู่คือแปลว่าโบราณ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลงคือตัวเข่งไม้ไผ่นะครับแล้วก็เปาคือการแบบ
อ่าฮะ
การปั้นการห่อ
การปั้น ค่ะ
พอสามคำนี้เนี่ยมารวมกันเนี่ยคือเป็นซาลาเปาโบราณ
อ่าฮะ อ่าคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ
นะครับ
ตอนนี้เราถ่ายทำแถวแถวเยาวราช ฉะนั้นมันก็จะมีเสียงเข้ามาให้เราเห็นถึงความเป็นดั้งเดิม
อืม ครับผม
ของถนนเยาวราชเลยค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ถามต่ออ่ะเราทราบแล้วว่าแบรนด์ของกูหลงเปาคุณนัทเป็นคนตั้งป่ะคะ
อ่าใช่ครับผม
โอ้เป็นคนตั้งเลย
ใช่ครับ
นี
ก็ research ถามปรึกษาคนนู้นคนนี้นะครับผมว่าต้อง
่ ค่ะ
ยังไงดีที่จะสื่อถึงคำว่าไอ้ซาลาเปาโบราณให้ดีที่สุดนะครับ
อืมอืมอันนี้ถามต่อว่าสำหรับที่การที่เราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแบบจีนแบบจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยป่ะ
ครับ ร้อยเลยครับร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> คุณนัทบอกไม่ต้องถามดูจากผิวผมได้
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อไทยเลยครับตอนนี้บ้าง
เอาไม่มีเชื้อไทยเลยเป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เราเอาความเป็นจีนของเราเนี่ยใส่ลงไปกับแบรนด์กูหลงเปาแบบไหนบ้างยังไงบ้าง
ครับผม ครับ อันจริงๆคือแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือถ้าคือต้องบอกก่อนว่าตัวซาลาเปากุหลงเปาเนี่ยคือถ้าเอาตัวสูตรซาลาเปาอะครับคือมีมา
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยปีละแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่ได้แบบทำการตลาดแต่คือพอเอ่อประมาณสองปีให้หลังเนี่ยคือผมก็มองว่า
ค่ะ
digital marketing หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยคือเอามาช่วยในการทำการตลาดให้กับอ่าซาลาเปาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
message ต่างๆหรือว่าแบบการที่เราแบบสื่อสารไปให้กับ กลุ่มลูกค้า
ค่ะ
ผ่านช่องทางต่างๆเนี่ย
อืม
เราใส่ความเป็นจีนแต้จิ๋วโบราณเข้าไปในระดับที่พอเหมาะแล้วก็ร่วมสมัยดีกว่าใช้คำนี้
อืม อ๋อ อืม อันนี้คือสูตรจีนแต้จิ๋วโบราณใช่ไหมคะแล้วซาลาเปาในสูตรที่เราเห็นทางด้านหลังเนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบรสชาติเราเราต่างกับอย่างอื่นยังไงของแบรนด์อื่นยังไงสามารถบอกได้ไหม
ใช่ครับผม อ่าที่สำคัญคือ คือตัวอย่างตัวแป้งเนี่ยคือถ้าจะเห็นคือว่าจะเป็นแป้งแบบสีเหลืองนะครับซึ่งสีเหลืองเนี่ยคือสมัยก่อนถ้าย้อนไปหลายแบบสิบปีที่แล้วคือก็จะมี
อืม อืม ค่ะ อืม
คนทำคนขายกันเยอะในถิ่นเยาวราชแต่คือปั่จจุบันเนี่ยมันเริ่มแบบ
อืม ใช เนาะ
เริ่มเริ่มน้อยน้อยลงไปเรื่อยๆสีขาวเป็นแป้งฟอกอะไรเงี้ยครับอันนี้คือพอเป็นแป้งเหลืองเนี่ยเดี๋ยวนี้หากินยากครับครับ
เป็นซาลาเปาอันนี้ส่วนใหญ่แป้งจะเป็นสีขาว ค่ะ อ๋อ ทีนี้เราต้องถามถึงว่าเราตอนแบบวิธีเดิมเราเรามีการทำการตลาดยังไงเอาแบบดั้งเดิมก่อนในสมัยก่อนก่อนที่จะมาสืบต่อเป็นรุ่นที่สี่
คือถ้า ถ้าสมัยก่อนคือยังไม่ได้มีเรื่องการตลาดคือจะเน้นแบบปากต่อปาก
อือหือ อืม
พอมาถึงจุดที่อย่างที่บอกว่าสองปีที่แล้วที่ตั้งชื่อแบรนด์กุหลงเปาขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อ่า
คือเดี๋ยวนี้ครับเรามี Facebook มี Instagram มีโอ้ยมีเยอะแยะ
ใช่ไหม เยอะมาก
สารพัดมี ไลน์ด้วยผมก็เลยมองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมา
อือหืออือหือ อืม
สามารถนำมาช่วยเพื่อให้แบบ คนอะมองแบบรู้จักแบรนด์นี้มากขึ้นแล้วก็
อืม อืม
รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็เป็นช่องทางที่ว่าทางผมทางทีมเนี่ย
อือหือ อืม ค่ะ
ได้คุยกับ ลูกค้ากลุ่มลูกค้าแบบคุยกันตรงๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆคุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้นะคุณนัทเขาทำคนเดียวนะทำคนเดียวเป็นลูกคนเดียวแล้วก็ rebrand คนเดียวเลยถูกไหมคะอุปสรรคมีบ้างไหมกว่าจะประสบความสำเร็จคนรู้จักมากขนาดนี้ค่ะ
ใช่ครับ อุปสรรคก็คือว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่คือต้องแบบอ่ะสร้างแบรนด์
อ่า
จากที่จากชื่อกู่หลงเปาอะครับที่ว่าไม่ได้มีแบบคนแบบรู้จักเลยเอาง่ายๆค่อยค่อยๆแบบสร้างให้คนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาครับใช้เวลาใช้เรื่องของแบบเงินที่จะเข้าไปเรื่องการตลาดนะครับแล้วก็ใช้ถึงแบบกลยุทธ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ว่าจะต้องไปการตลาดในแนวไหนในแบบ
ค่ะ
Facebook ไอ จี Target แบบไหน
อืม
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาซื้อก็เป็นคนจีนซะส่วนใหญ่ไหมคะหรือว่าทั่วเลย
เอ่อ ทั่วครับแต่ช่วงแรกช่วงแรกๆเนี่ยคือเราขายแบบออนไลน์อย่างเดียว
ค่ะ
อืมช่วงแรกเห็นบอกว่าตอนแรกเป็นเป็นแบบลูกเล็กๆนะ
นะครับ แรกๆใช่เราเน้นเป็นลูกเล็กครับผมใช่
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ขายออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยอุปสรรคก็คือว่า ด้วยการที่เป็นแบรนด์ใหม่แล้วคนยังยังไม่รู้จักเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
มันต้องเราต้องพยายามทำการตลาดให้ดีเพื่อให้คนแบบเห็นบน
อืม ค่ะ
Facebook หรือว่าไอ
อืม
จีแต่พอมาติดตลาดแล้วก็จะโอเคครับผม
อืม ค่ะ ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมส่วนใหญ่ซาลาเปาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอร่อยแน่นอนอยู่แล้วคือเห็นหน้าตาก็น่าทานแต่ที่นี่ความอร่อยอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเป็นหมั่นโถ
อ่ะมันโถครับผม
อร่อยมากอร่อยมากๆเลยอ่ะทำยังไงอะหมั่นโถอะคะ
ครับ มันโถจริงๆมันก็คือเนื้อเนื้อแป้งมันโถอะครับคือเนื้อแป้งเดียวกับตัว
อ่าฮะ ค่ะ
ตัวซาลาเปาไส้หมูสับหรือว่าไส้ถั่วหวานงาหรือว่าเผือกกวนแต่แค่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เราเน้นแป้ง
แป้ง
แป้งล้วนๆเลยแล้วคือมันโถตัวเนื้อแป้งของเราเนี่ยครับคือถ้ายิ่งเคี้ยว
ค่ะ อืม
มันจะมีความแบบหนุบหนับแล้วมันจะเริ่มแบบออกแบบ
อร่อยอ่ะ หอม
รสชาติหวานขึ้นมาคือจริงๆอ่ะมันโถคือกินอย่างเดียวก็ได้ครับไม่ต้องไปจิ้มกับอะไรนะ
อืม
ก็อร่อย
ครับ ก็อร่อยแล้วครับ
อันนี้ต้องลองนะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไม่พออย่างอ่ากูหลงเปาเนี่ยเห็นบอกว่าคนเขาก็ไปซื้อเอาไปประกอบพิธีอะไรอีกด้วยป่ะคะหรือว่า
มีด้วยครับผมอย่างเอ่ออย่างแบบเทศกาล
ยังไงอืม
อ่า
ต่างๆอย่างแบบตรุษจีนหรือว่าศาสตร์จีนที่เขาจะซื้อไปเป็นของฝากหรือว่าแบบของไหว้นะครับเขาจะสั่งซาลาเปาที่นี่ไปนะครับหรือว่า
อืมอืม โอ้ ค่ะ อืม
บางทีเป็นงานแต่งงานแบบ
ค่ะ
สมัยโบราณหรือว่าแบบงานงานศพอย่างเงี้ยเขาก็
อืมอืม
ค่ะก็ก็มี
แบบมีมีเหมือนกันนะครับ
สุดท้ายที่อยากถามคุณนัทมากเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาถึงเรียกว่าเป็นถิ่นดั้งเดิม
ดั้งเดิม
คือเรียกว่านี่เป็นที่ผลิตของซาลาเปากู่หลงเปาค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบก็คืออาชีพนี้คืออาชีพค้าขายแน่นอน
ครับ
และอาชีพนี้เนี่ยก็อยู่กับคนจีนมาตั้งแต่โหไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะคะ อาชีพค้าขายเนี่ยคนจีนส่วนใหญ่ก็ทำกันอยู่แล้วทุกคนคำว่าต้องเรียกว่าเป็นพ่อค้าซาลาเปาไหมหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ
เป็นพ่อ
หรือคำว่ายังไงดีคำ
เป็นเป็นหมดเลยแล้วกันครับ
จำกัดความ
เป็น พ่อค้าซาลาเปาแล้วกันครับ
เออเออเจ้าพ่อค้าซาลาเปาหน้าตาดีมาก
อากูอากูจะเป็นพ่อครัวซาลาเปา
พ่อครัวซาลาเปาอันนี้พ่อค้าซาลาเปา
ครับผม ขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ครับต้องไปด้วยกัน
ไม่ได้ และเจ้าของแบรนด์กู่หลงเปา
ครับผม
อยากให้พูดถึงคำนิยามตรงนี้หน่อยค่ะ เราคิดยังไงกับคำว่าการที่เราเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็เป็นพ่อค้าซาลาเปาด้วย
คือกู่หลงเปาเนี่ยพูดตรงๆว่าเราผมมาเริ่มเริ่มมาจากแบบ อ่ะซาลาเปามันอร่อยนะใช่ไหมฮะกินมาแต่เด็กอยากให้คนรู้จักอันนี้คือเป็นเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ผมก็เลยมองภาพว่าถ้าอยากจะให้คนรู้จักเนี่ยต้องทำยังไงก็มีเรื่องการตลาดทำ branding นู่นนี่นั่น เวลาผ่านไปแล้วลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมี คำชมจากลูกค้าเข้ามาคนเริ่มรู้จักมากขึ้นมันเป็นเหมือนแบบ ให้เราแบบพยายามจะขยายมันต่อแล้ว ทำให้มันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นคนจีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เรามองว่าเราทำธุรกิจของตัวเองโดยการสืบทอดจากรุ่นบรรพบุรุษใช่ไหมคะเรามองตรงนี้ว่าเป็นเป็นข้อดีไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ครับ เป็นข้อดีแล้วก็เป็นข้อที่ท้าทายครับเพราะว่า
อืม น่า
ความท้าทายคือจะทำยังไงที่จะเอาความความสมัยใหม่
ค่ะ
แนวคิดใหม่การตลาดแบบใหม่
ค่ะ
การขายแบบใหม่
ค่ะ
กับสูตรดั้งเดิมโบราณร้อยปีกับ ความความเก่าแก่ให้แบบมัน
อือหือ
ลงตัวกันพอดีแล้วทำให้ธุรกิจเนี่ยมันไปต่อได้อันนี้คือความท้าทายครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณนัทได้ฝากร้านหน่อยค่ะซาลาเปากู่หลงเปารับประกันความอร่อยคุณผู้ชมเชิญเลยค่ะ
ครับก็ตอนนี้กลุ่มหลงเปานะครับเราขายเรามีหน้าร้านอยู่ที่ตรง สามแยกหมอมีนะครับแถวๆเยาวราชครับก็ มารถไฟใต้ดินวัดมังกรขึ้นประตูหนึ่งแล้วเดินตรงมา สองถึงสาม นาทีนะครับสดออนไลน์นี่เรามีใน Facebook กู่หลงเปานะครับแล้วก็มี ไลน์ นะครับแล้วก็หรือ ไลน์ แมน หรือว่าแบบใน Gojek มีหมดเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณนัทมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่นะคะคุณผู้ชมคือซาลาเปากู่หลงเปาค่ะเป็นซาลาเปาเตาถ่านนะคะที่ผสมผสานแล้วก็มีกรรมวิธีการทำแบบดั้งเดิมแล้วที่สำคัญก็มีวิธีการทำตลาดรูปแบบใหม่ที่ทำให้วันนี้ซาลาเปากู่หลงเปามีอายุถึงร้อยปีและก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างค่ะที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมรับประกันความอร่อยเพราะว่าส้มชิมมาแล้วค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ Focus China นะคะติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของเรากันได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง Facebook Fanpage China Story ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ